สวัสดีครับผมดร.อุ๋งช่องเสวนาพาม่วน หนึ่งในห้องสื่อสารของ World Wide Web Seminar for You Net วันนี้เรามารีวิว สถานีรถไฟ อำเภอห้วยแถลงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณด้านหน้าของสถานีรถไฟ สวัสดีครับ วันนี้เช้า ที่ 20 ครับที่สถานี รถไฟห้วยแถลงนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ยัง มีภาพบรรยากาศ เก่าๆเดิมๆนะครับ ยังเหมือนเดิมครับ เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว นะครับ บรรยากาศยังเหมือนเดิมนะครับ ป่าช่างนะครับ คราวนี้ผมจะพา แฟนคลับนะครับ ข้ามมาที่ตัวสถานีนะมาดูรายละเอียดของสถานีว่ามีอะไรมั่งนะครับ มีในส่วนของ บ้านพักนะครับบ้านพัก นายสถานีนะครับ ป้ายนิเทศห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องผู้โดยสารห้องบริการเดินรถห้องนายสถานีนะ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำฝั่งนู้นนะครับ ที่คุณผู้หญิงเดินมานะครับเป็น ห้องน้ำแบ่งแยกชายหญิงนะครับ ไม้หมอนครับไม้หมอนรถไฟนะครับ เรียกว่า ให้นั่งสองที่ห่างกัน รักษาในส่วนของ มาตรการโควิดนะครับ มีนายสถานีนะครับรอรับรถนะครับตอนนี้ รอรับรถเข้ามานะครับ นี่เป็นในส่วนของ ทำเนียบนะครับทำเนียบของ ในส่วนของสถานีรถไฟห้วยแถลงนะครับ มีนายธนี หัวหน้าธงใบนะครับจงรัดกลางนะครับตรงนี้มีที่ตรวจอุณหภูมินะครับอันนี้ห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็ควรปฏิบัติ ในส่วนของ คำแนะนำในการโดยสารชนิดต่างๆข้อปฏิบัติเมื่ออยู่บนขบวนรถไฟ การเตรียมตัวขึ้นรถไฟ นะครับ ในส่วนของตารางการเดินรถนะครับ เที่ยวที่ไปอุบลราชธานี นะครับเที่ยวล่องเข้าลงกรุงเทพนะครับตรงนี้ นะครับ บ้านนายสถานีครับยัง เรียกว่า ยังเหมือนเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว นี่ครับตรงนี้นี่ที่ไฮไลท์ครับ ตาชั่งครับ ทูเวท500กิโลกรัมนะครับ รับได้500กิโลกรัมในการ ลดชั่งน้ำหนักนะครับเดี๋ยวดู นี้นะครับเขาเป็นบอกเป็นด้านหลังนะครับแต่ในส่วนของ ด้านหลังคือหมายถึงหลังสถานีเพราะรถไฟจะต้องผ่านหน้าสถานีถูกไหมครับแต่ว่าด้านหลังก็ เรียกว่าทำเหมือนด้านหน้าซึ่งผม ทีแรกเข้าใจผิดคิดว่าตรงที่อยู่ตรงนี้คือด้านหน้านะครับไม่ใช่นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของสถานีรถไฟห้วยแถลง อ้าวพอดีเลยครับรถไฟมาพอดีแล้วครับ รถไฟมาพอดีเลยนะครับท่านหัวหน้ากำลังจะรับรถไฟ เสียงรถไฟมาแล้วใช่ไหมครับนี่ งานมาแล้วครับรถไฟกำลังรีบๆมาแล้วครับ มาแล้วครับเสียงรถไฟวูนวูนมาแล้วนะครับ สมัยเด็กๆนี่เห็นรถไฟโอ้ดีใจครับ ดีใจมากครับ อาจารย์เปียกำลังเดินข้าม รถไฟมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปปฏิบัติงานต่อแล้วครับ เพราะ9 โมงเช้านะครับ ที่ธีรชัยค้าไม้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ดร.อุ๋งช่องเสวนาพาม่วนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาดูด้านหน้านะครับของสถานีรถไฟห้วยแถลง นะครับ มีบริเวณที่นั่ง ในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ทั้งในสมัยใหม่และที่ เห็นนะครับ นั่นคือเอาไม้หมอนรถไฟมาทำที่นั่งนะครับ ซึ่ง ไม้หมอนรถไฟเก่า ในส่วนของ อันใหม่จะเป็นปูนซีเมนต์นะครับ เห็นไหมครับเป็นปูนซีเมนต์ บริเวณด้านนู้นเป็นไงครับ จัดได้ สวยงามนะครับ ตามบริบทของอำเภอ นะครับ คือในส่วนตัวอาคารยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่เปลี่ยนเหมือนสถานี ในส่วนของจังหวัดใหญ่ๆนะครับ ป้าย สถานีรถไฟ มีทั้ง ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เห็นขาวๆไหมครับ เห็นขาวๆไหมนะครับ ในส่วนของ ป้ายบอก ตำแหน่งของสถานีนะครับ สถานีรถไฟห้วยแถลง นะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ บริเวณใกล้ๆนะครับ ยังมีเรียกว่า ตู้ไปรษณีย์นะครับ ตู้ไปรษณีย์ นะครับ ที่ ยังเป็นตู้ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ จะเป็นตึกใหม่และที่เห็นรถสีแดงออกมานี่นะครับ ตอนเย็นจะเป็นตลาดนัดนะครับ ตอนเย็นจะเป็นตลาดนัด ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสดนะครับ แล้วก็พวกปิ้งย่างไก่ย่างนะครับ ที่คุณตำรวจอยู่นั่นคือร้านลุงเล็กนะครับ ร้านลุงเล็กกาแฟสดนะครับ กาแฟโบราณนะครับ สวัสดีครับ ผมดร.อุ๋งห้องเสวนาผาม่วนวันนี้จะพารีวิวในส่วนของสถานีรถไฟอำเภอห้วยแถลงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ วันนี้โชคดีจริงๆครับ ได้เวลาที่รถไฟนะครับรถบรรทุกน้ำมัน ผ่านพอดีครับ ได้บรรยากาศเดิมๆครับ ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ